ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ผม Thanawud A มรไพโรจน์ครับ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสี่ ครับผม วันนี้ผมจะมาทำชิ้นงานอะไรก็ได้ครับ ในหัวข้อ กำไลทองคำครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เราจะใช้โปรแกรม SolidWorks ในการทำนะครับผม ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม โปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาก่อนนะครับผม เลือกชิ้นส่วนเป็น part เหมือนเดิมนะครับผม <coughs> เราจะเริ่มสเก็ตภาพอย่างง่ายกันเลยครับ ไปที่สเก็ตนะครับ Top Plane ครับผม เลือกวงกลมครับผม เราจะมากำหนดขนาดกันครับ รัศมีเอาสัก ยี่สิบห้าแล้วกันครับ กดตกลงครับผม ต่อมาผมจะสร้างสี่เหลี่ยมนะครับผม ให้อยู่ในแนวลำดับนะครับ สร้างขึ้นมานะครับ กดตกลงนะครับผม ตกลงนะครับ ตกลงเท่านั้นไม่ตกขึ้นนะครับ เสร็จแล้วกด เสร็จแล้วจะมากำหนดขนาดกันนะครับ ความกว้างตรงนี้ผมจะกำหนดให้มีขนาดเท่ากับ สิบห้า นะครับผม หลังจากนั้นเราจะ trim entitle นะครับผม trim ครับ กดค้างครับผม เอาใหม่นะครับ ลากผ่านเลยครับ ตัดให้เหลือเท่านี้ครับผม กดโอเคครับผม เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการ extrude นะครับ Feature ครับผม extrude ครับผม กำหนดความหนาครับ กำไลเราหนาสักสองมิลนะครับผม ความยาวนี่เอาสัก หกสิบครับ กด enter ครับ <coughs> ผมว่ามันน่าจะยาวไปนะครับ เอาใหม่ครับ ผมจะ extrude มันใหม่ เอาสักห้าสิบพอครับ อ่ากำลังสวยเลยครับผม กดโอเคครับผม ขั้นตอนต่อมาเราจะมาใส่สีกันนะครับ Edit Appearance ครับ นี่ นี่คือทองคำนะครับผม กดตกลงครับ ก็เป็นอันเสร็จครับผม อ๋อ เดี๋ยวก่อนครับ ลืมครับ ถ้าไม่ลบคมเดี๋ยวจะโดนบาดเอาได้นะครับ ไปที่ Fillet ครับผม ผมจะลบคมเป็นขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ น้อยไปครับ ขนาดเกิน ศูนย์จุดห้า แล้วกันครับ สองฝั่งเลยครับผม ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ ด้านนี้ครับ เอาให้ครบครับผม แล้วกดโอเคครับ ก็จะเป็นกำไลทองคำนะครับผม มีราคานะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ